สวัสดีครับ T Sport 7 และ AIS Play นะครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลรายการ M150 Championship หรือว่าไทยลีก 2 ครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านครับแพร่ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับเรา2คนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณวันกล้าขวัญแก้วนะครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับ เอาครับผู้ตัดสินคุณเสกสรรนะครับให้สัญญาณเริ่มเกมครับเป็นแพร่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนมาในชุดสีแดงนะครับ เปิดเข้ามาตรงกลางครับจังหวะนี้ของชัยนาท แม่ยังดักได้ดีครับเดชะโอ้โหแต่ไปเล่นยากจังหวะนี้เจอสวนแล้วยิงเป็นประตูเลยครับโอ้โห ไปผลิตพลาดครับเดชาครับแนวทัพของทางแพร่ตอนนี้ เจอชัยนาทลงโทษครับจังหวะนี้ถือว่าเด็ดขาดจริงๆครับโอ้เนี่ยเซ็งเลยครับเดชา
เปิด นี่ครับ สกัดได้แล้วนะครับได้ครองบอลไว้เองครับแต่ว่าพอเปิดบอลออกขวาไปนี่แม่ เปิดไปติดโดนตะปบได้ครับธนายุทธเนี่ยมองเหลียวซ้ายแล้วเปิดไปอ้าวกลายว่าตะปบติดแล้วปั่นยิงเสาสองแหม่ยิงดีด้วยครับนี่เข้าตะข่าย
ไหลต่อง่ายๆให้กับมารันเยา มารันเยาพลิกหนีเข้าไปในไขโทษแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหแม่เฉี่ยวเสาไปนิดเดียว
จังหวะสับของมารันเยาแต่ว่านี่ครับ บล็อกไปแล้วติดนิดนึงฉลับโอ้โหห่างเสามาไม่เกินคืบครับ
ใครจะเป็นคนยิงครับลูกนี้ครับ ประกิตยิงเองเท้าซ้ายลูกนี้โอ้โหแม่
ปิดเสานั้นอยู่ครับ แล้วก็ยิงไม่ตรงกรอบด้วยครับ
เวลิงตันครับจ่ายต่อง่ายๆให้กับบาดาอาลียังครองบอลได้อยู่นะครับบาดาอาลีแล้วยิงด้วยซ้ายเลยครับแหม่ ก็กลัวจะโดนสวนครับลูกนี้ยิงไกลเลยครับโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับลูกนี้ของทาง
บอลทำท่ามุดลงเสาแรกครับดูวิถีบอล ก็อาจจะไม่ตรง ยิงตั้งแต่นาทีที่ 4ทำให้ทีมเยือนนั้น นำอยู่ถึงขนาดนี้นะครับครึ่งหลังมาดูว่าแพร่ยูไนเต็ดจะแก้หมากนี่ไงโอ้โหลูกนี้ฟาวหรือเปล่าแต่ว่า บอลยังเข้าทางแพร่เลยให้เล่นต่อนะครับแย่งบอลกันจังหวะนี้ ตัวลอยไปเลยครับ ทางณัฐยศ
เวดิงตันขยโยกขึ้นหน้ามาแล้วครับแม่ลูกนี้พยายามจะไขว้หนีไหลต่อมาให้กับเพื่อนบาดาอาลียิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเป็น2-0ครับตอนนี้ทิ้งห่างไปไกลเลยครับชัยนาท
โอ้โหแผงนี้จนได้ครับการพาบอลขึ้นมาครับของเวลิตันพิโอลี่นะครับไขว้กับหลังแล้วบอลคุกคิกก็ยังมาเข้าทางเขาอยู่แล้วจ่าย แม่เหมือนจะให้ตัวนอกแต่จริงแล้วตัวในวิ่งสอดเข้ามาได้ดีมากครับประกบอยู่3คนแต่ไม่มีใครตามเขาจริงจังนะครับ เนี่ย ตัวประกบก็ปล่อยห่างไปครับแล้วก็ปล่อยเป็น ทางปฐมทัศน์วิ่งไปบีบก็ไม่ทันแล้วครับ ยิงได้สวยจริงๆลูกนี้ แต่หลบหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงหักเข้าไปครับโล่งๆ
เปิด ยาวครับลูกนี้แหมพักอกลงมาได้สวยครับสราวุธเปิดกลับเข้ามาลูกนี้ไม่ได้ประตูครับโอ้โห แหมเปิดแบบถวายพานทองแล้วนะครับ
ปล่อยไม่ถึงนะครับข้ามหัวไปแล้วก็แตะหลุดเดียวเลยครับสราวุธทองกดเปิดเข้าในมาแต่ว่าโอ้โห
ขยับโยกหลอกมาได้สวยครับบารันยาวโอ้แล้วไหลต่อแล้วอุ้ยเป็นจุดโทษเลยครับ
โอ้โห ภูมิพัฒน์นะครับเดี๋ยวดู ทางซ้ายไปลิงตันนี่ครับไปกระแทกตูมเข้าไปเลยนะครับโอ้โหคว่ำเลยครับ คือไม่รู้ว่าแกตั้งใจชนหรือว่าแก
ต้อง
เพิ่งทะเลอะทะล่าไปชนเองนะครับ
ศิรเศรษฐ์ครับจะเซฟได้หรือไม่ครับจุดโทษลูกนี้ มารันเจ้าครับ วิ่งเข้าไปยิงลูกนี้ครับไม่เหลือครับแม่ไล่มาเป็น1-2นะครับเจ้าถิ่นครับจากจุดโทษของพารันเยานะครับ
แล้วก็ทางมารัญเยานั้นยิงไปทางซ้ายมือของเขาเสียบมุมเลยนะครับ ยิงได้ดีครับลูกนี้แม่ ก็คือ
กันอยู่เร็วกว่าครับสราวุธทองโกด เปิดเข้ามาให้กับสมิธยิงลูกนี้โอ้โหไปติดเซฟครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับแพร่
แต่มันไม่ตรงครับ นี่มาดูลูกนี้ก็โดดแปรจังหวะเดียวเลยครับสวยทีเดียวถ้าเข้านี่แม่ยอดเยี่ยมเลย แต่ว่าศิรเศรษฐ์ครับ ยังนิ่งจริงครับ
กินโดนกอกนะครับ
รัฐคาโดโซ่นี่ก็แหมเลิกเล่นไปเป็นโค้ชไปทีนึงแล้วนะครับ
เอาครับเปิดเตะมุมเข้ามาครับ ทาคุอิโตะลูกนี้มีโอกาสโป่งเต็มๆเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับจังหวะลูกโป่งลูกนี้ของคาร์ลอสซานโตสไล่ตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับเจ้าถิ่น
ทาคุอิโตะก็เปิดโด่งเข้ามาแล้วคนเดียวแล้วครับโขกตูมเข้าไปก็หมดสิทธิ์เลยครับศิรเศรษฐ์ ก็น่าจะแบบ เปลี่ยนตัวพอดีครับยังจัดระเบียบการประกบตัวอะไรไม่ได้นะครับ ว่าใครจะมาร์คใครแล้วก็ กลายเป็นจังหวะของแพร่ยูไนเต็ดครับ เนี่ยยังจัดระเบียบไม่ถูกครับใครจะทำหน้าที่อะไรว่าเปลี่ยน2คนพอดี6นาทีสุดท้าย
เล่นสั้นแล้วเปิดเตะปุ้มเข้ามาก็แหม
ส่วนใหญ่แพร่ครับเปิดจุดนัดพบนี่จะเป็นเสา2ครับ
นี่ครับบอลมาอยู่ที่ทาคุ ลุยเข้ามาแล้วปั่นลูกนี้เองเลยครับแหมเกือบได้เหมือนกันครับ
กิติ ทินนท์ก่อครับเปลี่ยนมารับมือ
ออกไปทางด้านข้างครับทาคุอิโตะจะเป็นคนคอยเปิดบอลเข้ามาแบบนี้ครับและมงชงกลับมาก็ยังไม่ได้เอาแบบเหมือนบอลจะไปชนคาน ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้
มีเสียงนกหวีดก่อนแล้วนะครับ เหมือนจะโขกย้อนกลับมาแต่ว่าบอลมันออกไปแล้วนะครับเปิดในเสาสองตลอดแล้วก็จะมีตัวมารอ นี่มากักกันเองนิดนึง โอ้แค่เกือบไปครับศิรเศรษฐ์
ครับ ไหลมาที่บาดาอาลีตอกส้นให้กับดักลาสลุยเข้าไปในเขตโทษและล้มเองครับโอ้ผู้ตัดสินไม่เป่าและมีโอกาสได้ยิงลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับไปติดหลังของทางทาคุ
มีโอกาสเสียประตูเหมือนกันครับแพร่ยูไนเต็ดลูกนี้ก็ความเก่าครับแหมเซฟเสียหลักไม่ดี จากนั้นคาโดโซ่ล้มลงไป ผู้ตัดสินไม่เป่าก็เล่นต่อครับ เนี่ยครับก็เป่าครับหมดนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทดครบ5นาที ก็เป็นนั้นว่าทั้ง2ทีมครับเสมอกันไป2-2ครับแพร่ยูไนเต็ดกับชัยนาทครับทีมที่ลุ้นเพลย์ออฟแล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นกันอยู่นะครับ
เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณบรรกล้าขวัญแก้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ